เลยต้อนรับการมาเยือนของปูม่วงมหากาฬมหาสารคาม SBT FC ขอเชิญชมได้ณบัดนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่สนามมราชภัฏเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีก
เพื่อชมการแข่งขันฟุตบอล
ฤดูกาล 2023-2024 วันนี้เป็นการ
ปุ๋ยรุ่งอรุณ THAILEAGUE 3นะครับซึ่งวันนี้
พบกันระหว่างเมืองเลยยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับ
ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์
ต้อนรับการมาเยือนของทีมมหาสารคาม SBT
แห่งโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมนี้
รายนามผู้เล่นของทั้งสองทีมประกอบไปด้วย
ถือว่าเป็นทีมที่ลุ้น
เริ่มที่มหาสารคามนะครับ
ในเรื่องของการเพลย์ออฟเรื่อง
หมายเลข 3 ชาติเวชสิงโตเจอนะครับ มหาสารคามเริ่มเกมก่อนครับ โยนยาวลูกนี้หลุดออกข้างสนามเป็นลูกทุ่มของเมืองเลยยูไนเต็ด บรรยากาศที่สนาม มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยรังเหย้าของเมืองเลยยูไนเต็ดวันนี้ก็ ปลอดโปร่งดีนะครับไม่มีฝนอากาศก็กำลังเย็นสบายผู้เล่นของเมืองเลยยูไนเต็ด2ฤดูกาลก่อนนั้นก็มีชื่อเป็นตัวสำรองครับ ต่อมาที่ศรีหนาถ เปิดโอ้โหตอกส้นลูกนี้สวยครับย้อนหลังโยนมาโอ้โหเอลิเวโตยิงโอ้โห ทักทาย อย่างน่ากลัวครับมหาสารคามทีมคนนั้นเลยโอ้โหล็อกสวยครับล็อกหลบสองลูกนี้หลุดมาแล้วโอ้โหพิทักษ์ชัย มาที่อัสซัมเซายิงโอ้โห โอ้มีโอกาสยิงสองครั้งเนี่ยเสียวๆทั้งนั้นเลยครับใกล้เคียงมาก อัสซัมเซาครับ เมืองเลยยูไนเต็ดนั้นเจ้าบ้านยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับดูภาพช้าอัสซัมเซาจับด้วยซ้ายแล้วก็ยิงทันทีบอลเฉียวเสาออกไปประมาณ งามอภิเดชเข้าซ้ายไปที่ยาย่าเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โห บอลกำลังจะถึงจุดอดิศักดิ์แทงมาหลอกข้ามหลอกครับธนพัฒน์ ยิงทันทีโอ้โห เห็นโล่งๆไม่มีใครเข้าก็ยิงเลยครับข้างหน้ามีคนอะไรอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย เปิดเข้าไปก็ไม่ได้เปรียบก็ยิงซะเลยนะครับนี่ครับธนพัฒน์ ก็ยิงไกลดีครับ แต่ไม่ตกยาย่าตัดบอลได้โอ้โหยอดเยี่ยมครับยาย่าลูกนี้ ล็อกหลบสวยครับนวมินทร์ชัยประสดยิงไกลโอ้โห เด็ดคืนมา อดิศักดิ์โดนตัดบอลได้แต่เอามาคืนครับโอ้โหล็อกหลบสวยอภิเดชยิงโอ้ยลูกเข้าขวานี่ไม่ค่อยถนัดครับอภิเดช ธนพัฒน์ แทงต่ออภิเดชลูกนี้สวยครับถึงสลังเปิดมาแถวสองยาย่ายิงโอ้โหยิงเบามากครับแต่ยังได้อยู่ธนพัฒน์แบนประชา โอ้ยาย่าไปลูกนี้เบา <laughs> แต่ยังได้บุกครับมึงเลยบุกต่ออดิศักดิ์นรโทเปิดย้อยไปที่เสาสองรับสบาย อภิเดชเล่นสั้นๆครับ นวมินทร์ยิงโอ้โหลูกนี้บอลพุ่ง วิถีบอลนั้น โอ้น้ำหนักบอลนั้นได้ลุ้นเลยครับ เข้าถึงบอลได้เร็วกว่าครับยิงลูกนี้ พลิกไปได้ครับ ไปต่อถึงเส้นหลังเปิดเข้ามาโอ้แถวสองยังอยู่ครับล็อกไปยิงติดบล็อกโอ้โหธนสันครับมาบล็อกลูกยิงเอลิเวโตได้ เปิดยอดไปทีมองไปครับเดี๋ยวเวลาขนานเส้นไปที่อัสซัมเซา เจอกับนิรันดร์ครับโอ้โหอัสซัมเซากระชากหนีแต่ยังมีเดียวล่าโอ้โหดักโอ้ยลูกนี้เสียเหลี่ยมแล้วครับลูกนี้เปิดเข้ามา แรงเกินโอ้ไม่ทันครับ โอ้ศรีหนาถโอ้โหเข้ากลางต่อบอลกันสวยครับลูกนี้ แปะเข้ากลาง เอลิเวโตยิงโอ้โหติดบล็อกอยู่ยังได้อีกที ศรีหนาถหยอดไปหน้าประตูโอ้โหลูกนี้โอ้กองเชียร์มหาสารคามนั่นเฮแล้วครับ บอลนั้นย้อยเกือบเสียบสามเหลี่ยมเสาสอง ดูครับนี่ตั้งใจ ดูเหมือนจะตั้งใจโยนนั่นแหละครับแต่ว่าบอลมัน กลายเป็นลูกยิงไปเลยครับโอ้โห แต่ครับเกือบหายแล้วครับโอ้โห สีโดนบีบเข้ามานวมินทร์แทงมาสวยมาที่อภิเดชจันงามอภิเดชกระชากไปเองอภิเดชหนีไปได้แล้วลูกนี้โอ้โหโอ้โหดึงเสื้อลูกนี้เอ้าผู้ตัดสินว่ายังไงผู้ตัดสิน โอ้โห ไม่ให้ฟาวครับจะมีใบอะไรย้อนหลังหรือเปล่าเอาละครับตอนนี้ผู้ตัดสินจะให้ฟาวจุดไหนครับ อภิเดชจันงามนั้นโดนดึงเสื้อแทบขาดครับ กัปตันป้อมครับ ธนพัฒน์ครับเนี่ยครับดูภาพช้านี่โอ้โห ดึงเสื้อแทบขาดเข้าไปในเขตโทษเลยครับโอ้ดึงก็เอาไม่อยู่เสื้อไอมาเน่นี่เหนียวดีจริงๆณัฐพงษ์ชัยดีครับโอ้โห นวมินทร์ชัยประเสริฐเปิดเข้ามาแล้วนี่เข้ามือผู้รักษาประตู นะครับ ผ่านไปแล้วผ่านไป ธนพัฒน์แวมประชาหยอดมาหน้าประตูขึ้นมงโอ้โหบอลลง โดนใคร มาอยู่ฝั่งนี้แล้ว วิภูคชวงศ์สับขาหลอกไปได้แล้วครับกระชากไปเองวิภูคชวงศ์เปิดเข้ากลางลูกนี้ ติดชาติเวทครับสกัดออกมาโอ้โหช่วงท้ายเกมครึ่งแรกตอนนี้ นวมินทร์ปั่นเข้ามาลูกนี้ขึ้นมงโอ้โหแถวสองอดิศักดิ์ยิง โดนสกัดออกมาได้ยัง เป็นลูกทุ่มของเมืองเลยยูไนเต็ดครับ ผู้ตัดสินครับ เฉลิมพลทองศรี
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับก็เป็นว่าเมืองเลยยูไนเต็ด
เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรก ก็ยังเสมอกันอยู่
นักชกจังหวัดเลยนะครับยังเสมอกับ
0-0 ครับเมืองเลยยูไนเต็ดกับมหาสารคาม SBT
ปูม่วงมหาการนะครับมหาสารคาม
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่
SBT
เริ่มเกมครับเมืองเลยยูไนเต็ด ธนพัฒน์แบมประชา ยังเปิดไม่ได้ย้อนกลับหลังไปที่เดียวาร่า เอลิเวโต เปิดยาวมาลูกนี้โอ้โหหลุดแล้วครับ แต่ยังมีอดิศักดิ์นารัตโท ราชนศักดิ์ต้องออกมาเคลียร์ออกข้างไปก่อนธนพัฒน์อยู่ที่บอล ธนพัฒน์ยิงเลยลูกนี้โอ้โห เกือบเสียบแล้ว โอ้ผู้รักษาประตู super save ครับปิยวัฒน์อินทรพิมพ์ ปัดลูกยิงของธนพัฒน์ออกไปได้อย่างหวุดหวิดดูภาพช้านี่ครับโอ้โหทะลุกำแพงไปหมดแล้วกำลังจะเสียบอยู่แล้วครับ ยอดเยี่ยมเลยครับผู้รักษาประตูของมหาสารคาม ได้ลูกมา เตะยาวขึ้นมาเป้าหมายอยู่ที่อัสซัมเซาเจอกับเดียวรามาแกนเดียวราบังบอลอยู่ มาแกน บังบอล คืนกับหลังมาโอ้โหลูกนี้พลาดแล้วครับแย่แล้วลูกนี้โอ้โหมาที่ ศรีหนาถยิงโอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โห เกิดจากการผิดพลาดของมาแกนครับผิดพลาด หวงบอลนะฮะโอ้โหลูกนี้ไม่ยอมให้มาก็สั้นนะ เดียวล่าลูกนี้คือบางบอลแล้วก็คืนกับหลังมานะฮะ คืนกลับมาสั้นเกินไปแล้วก็หลุดมาที่ศรีหนาถ ยิงด้วยเท้าซ้ายหลุดไปหมดเลยครับฉลับ โอ้ก็ไปฉลับธนสันเข้านะครับ แล้วครับเมืองเลยยูไนเต็ดผู้ตัดสินให้เล่นต่อโอ้โหไปอีกแล้วครับ อาซัมเซามาคนเดียวยิ่งเรียบร้อยโอ้โหนึกว่าหายไปแล้ว อย่าญาติเดินมาถามผู้ตัดสินว่าทำไมไม่ได้ฟาวล์ โดนจิ้มนะฮะโดนจิ้มขาในจังหวะที่เตะออกไปแล้วนะอาซัมเซายิงอัดเสาแรกเลยครับกะเล่นสามเหลี่ยม อ๋อจ่ายพลาดครับอ้าววิภู ยิงไกลเลยลูกนี้โอ้โหใจร้อนอีกแล้วครับไม่มีอะไร หยอดมา ขึ้นมงเบาครับเข้ามือราชนศักดิ์ พิทักษ์ชัยหยอดไปหน้าประตูลูกนี้มงอ้าวหลุดไปถึงณัฐพล ทิพทับถนนเปิดมาแถวสองได้อยู่ล็อกไปที่ เอลิวโตณัฐพลนิทียิงโอ้โหติดบล็อก ราชนศักดิ์ครับยังออกมาบล็อกได้โอ้โหแทบจะยอมจำนนแล้วครับลูกนี้เมืองเลยยูไนเต็ดนี่ เอาละครับจะเปลี่ยนตัวแล้วครับเมืองเลยยูไนเต็ดคนแรก
สโมสรเมืองเลยยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวนะครับ
จะเอายาย่าออก
นำหมายเลข 5 นะครับ ยาย่า
ยิงไกลโอ้ยลูกนี้แย่แล้วโอ้โห ราชนศักดิ์ครับวิ่งกลับไปรับบอลทันนะใจหายวาบเลยครับพี่ภูมิมองข้างในยังไม่เปิดกระชากไปอีกทีย้อยโอ้โหลูกนี้ จะเปิดครับแต่มันก็ ทำให้เสียจังหวะเปิดมา เอาแล้วครับ โดนเสียบ ชาติเวทครับไปทำฟาวล์ เปิดโดย ธนพัฒน์ ธนพัฒน์ปั่นเข้ามานี่โมงเสยโอ้โหเอาแล้วครับเอาโคนาเล่ตอนนี้โอ้โหทำประตูแรกของตัวเองได้แล้วครับ ปลดล็อก โอ้โหปลดล็อกความกดดันได้แล้วโคนาเล่ครับ โมงเสยลูกเปิดของธนพัฒน์แวมประชาครับโอ้โห
เมืองเลยยูไนเต็ดกลับเข้าสู่เกมได้สำเร็จนะครับ จากการยิงของหมายเลข 9อิบราฮิม
ตีเสมอ ได้สำเร็จครับ1-1เอาละครับตอนนี้ครับแบบนี้
ไม่ได้
โอ้โห เห็นแต่บอลนอก <laughs> ดูภาพช้าครับ นี่ครับมงเช็ดเสยเข้าไปเลยครับไม่ต้องจับไม่ต้องจับ นี่ครับดูอีกทีธนพัฒน์ปั่นเข้ามาแล้วก็โคนาเล่ครับมง เสยเสียบเข้าไป เปิดเข้ามากลางครับมหาสารคามหลังจากที่ลงไปตั้งรับตอนนี้ไม่รับแล้วบุกขึ้นมา ย้อนกลังครับภูลิน ที่วันนี้ใจแสนเปิดเข้ามาไม่ผ่านเดียวล่ายิงซ้ำอีกทีโอ้โห โอ้โหก็ไม่ผ่านเดียวล่าโอ้มงสวนเข้าไปครับเอ้าณัฐพงษ์ทับถนนได้บอลอีกทีเปิดมาลูกนี้มงอีกทีโอ้โหไม่ผ่านเดียวล่า3จังหวะซ้อนๆครับ เดียวล่าเนี่ย หัวบวมหัวน่วมไปแล้วครับโอ้โหมงสกัดได้หมดเจ็บเลยครับ
หลังมา
แทงไอ้ลูกตัวอีกที จิ้มต่อติดบล็อก เคลียร์ออกมาได้ครับ นิรันดร์ อภิเดชเปิดยาวไปแล้วครับโอ้โหหลุดหรือเปล่าลูกนี้ออกมานอกเขตมงกลับมาเอาละครับพิรพัฒน์กันทาได้บอลพิรพัฒน์ยังยิงไม่ได้ครับ วิภูกระชากเข้ามา วิภูกระชากไปถึงเส้นหลังวิภูเปิดโอ้โหโดนสัก ปั่นเข้ามาลูกนี้มงโอ้โห เอลิเวโต้ครับมงเสยออกไปเอง มีโคนาเล่ครับไปเบียดอยู่ ยังไงก็ทีมงานจะขอเอาต่อโอ้โหไปแล้วครับวานิชใจแสน
เปิดข้อผิดพลาด
วานิชเปิดเข้ามามง มาเข้าทางเอลิเวโต้บังโยเอลิเวโต้บังยิงโอ้โหยังติดเซฟ ก็ยังเป็นคนเดิมครับโอ้โหคนเดิมคนเส้นยาแดงผ่าแปด
ได้อย่าง
นี่ครับเอลิเวโต้นั้นหาจังหวะยิงได้แล้วครับ นี่ครับโอ้โห เส้นจริงๆครับ ธนพัฒน์เปิดอีกทีลูกนี้โอ้โหจะเล่นแบบเดิมครับ เข้าธนพัฒน์ ปั่นเข้ามาลูกนี้ไม่ขึ้นแถวสองยังเก็บได้ยิงโอ้ย อดิศักดิ์นารัตโทใช่บัวใหญ่รักษาเข้ากลางพิรพัฒน์กันทายิงโอ้โห ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห เสมอในบ้านอีกแล้วครับเมืองเลยยูไนเต็ด
หมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นนั้นว่า
นักฟุตบอลทั้งสองทีมสู้กันอย่างสุดมันแล้วก็
เกมจบแล้วนะครับ ในเกมก็ว่ากันไปนะครับ
คุ้มค่าตั๋วคุ้มค่าอินเทอร์เน็ตแน่นอนครับ
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทั้งสองทีมนะครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้งเมืองเลยยูไนเต็ดและมหาสารคาม SBT ที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดในนัดนี้ผิดพัลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่นัดต่อไปสวัสดีครับ
เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีคร บ